สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ เป็น EP ที่ 88 นะคะ พี่ๆขาวันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการ มาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ จะเปิดอยู่ที่รายการละ 300 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 นะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิม เบอร์โทรนะคะเป็น 093-270-1982 ID Line สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ ID Line เป็น 093-270-1982 นะคะพี่ๆขาน้องฝากพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตเริ่มรายการที่ 1 ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ รายการที่ 1 น้องขออนุญาตซูมนิดนึงพี่ๆจะได้รับชมกันแบบชัดๆเลยนะคะ รายการที่ 1 จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นจัมโบ้นะพี่ๆเขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบลงยาไปให้พี่ๆจะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่และใช้งานนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 1 นะคะพี่ๆขา รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะพี่ๆจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะพี่ๆเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ๆขานี่นะคะก็จะเปิดหลังไปให้ด้วยนิดนึงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่2นะคะพี่ๆขารายการต่อไปกันเลยนะคะเป็นรายการที่3จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบลงยาไปให้อีกเช่นเดิมนะคะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่3รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่4นะคะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่4รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะจะเป็นเหรียญที่ระลึกของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธรุ่นเพชรน้ำเอกนะคะเป็นพ.ศ. 2536นะพี่ๆจะเป็นเหรียญอาปาก้านะพี่ๆขามาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้ยังสวยงามเลยเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการน้องรับประกันได้เลยพี่ๆท่านใดที่ได้ไปถูกใจแน่นอนนะคะรายการนี้เป็นรายการที่5นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆขา เป็นพศ 2543นะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้อีกเช่นเดิมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 7 นะคะ จะเป็นเหรียญคุกเข่าของหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะคะ เป็นพศ 2517 นะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังไปให้ได้รับชมกันชัดๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 8 นะคะ จะเป็นพระค้ำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ เป็นพระเนื้อผงพิมพ์หน้ากากทองนะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 9 นะคะ จะเป็น เหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ เป็นเหรียญอาปาก้านะพี่ๆเลี่ยมกบ กันน้ำไปให้นะคะ จะเป็นงานเลี่ยมเลนนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 10นะพี่จะเป็นหินหยกของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะพี่ๆอีกด้านหนึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นหินหยกของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ 300 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทย รายการนี้เป็นรายการที่ 10 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 11 นะคะ จะเป็นลูกอมหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะ จังหวัดอยุธยา เป็นพศ 2532 นะคะพี่ๆเขามาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้แบบนี้เลย ลองรับชมกันดูนะ สนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหน ติดต่อน้องเข้ามาแจ้ง EP แจ้งรายการกับน้องได้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 12 นะคะน้องขอเป็นรายการนี้นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ เป็นพศ 2521 นะพี่ๆเป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆขาด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะเลี่ยมกรอบลงยาไปให้พร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งาน รายการนี้เป็นรายการที่ 12 นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 13 นะคะพี่ๆอันนี้น้องไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ แต่น้องคิดว่าน่าจะเป็นของสะสมนะคะพี่ๆขาเป็นน่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมหรืออะไรสักอย่างนะคะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 13รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 14 นะคะพี่ๆจะเป็นพระผงจันลอยนะคะของหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆค่ะสวยๆกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 14 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 15 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญพระนาคปกนะคะเป็นเหรียญครบรอบ เป็นเหรียญครบ8รอบนะคะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญพระนาคปกนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดรายการนี้เป็นรายการที่15นะคะรายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่16นะคะจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะคะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะพ.ศ. 2511นะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่16นะคะรายการต่อไปนะคะพี่ๆเป็นรายการที่17นะคะจะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะเป็นพระเนื้อดินพระเปื่อยๆแบบนี้เลยนะคะลองรับชมกันดูนะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่17นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะเป็นพ.ศ. 2517นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญที่ระลึกงานบุญนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเลยเป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่18รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะเขาเป็นเหรียญทองแดงนะพี่ๆเป็นพ.ศ. 2521นะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่19นะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่20นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงลมควันนะคะพี่ๆเขาจะเลี่ยมมาคู่กับตะกรุดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะรายการนี้เป็นรายการที่20นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่21นะคะจะเป็นพระท่ากระดานนะคะเนื้อโลหะนะคะพี่ๆน้องจับดูแล้วมีน้ำหนักนิดนึงนะคะพี่ๆขา ถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปยังไงนะคะน้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะรายการนี้เป็นรายการที่21นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่22นะคะจะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะเป็นเหรียญครบ8รอบนะคะเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญเปิดหน้าและเปิดหลังไปให้แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่22 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 23 นะคะพี่ๆจะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกไปให้แบบนี้เลยจะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานน้องเปิดอยู่ที่รายการละ300 บาทเท่านั้นนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทหรือสะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 23รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะจะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะพี่ๆเนื้อเขาก็จะออกดูนวลๆเงาๆตามที่พี่ๆได้รับชมกันผ่านทางโทรศัพท์เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 24 นะคะรายการต่อไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 25 จะเป็นพระนาคปกเนื้อโลหะนะคะพี่ๆขาเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะใต้ฐานเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูรายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆท่านใดที่ได้ไปน้องรับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 26 นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 27 นะคะ จะเป็นเหรียญทองนะคะของเป็นของคนจีนนะคะเป็นของสะสมของคนจีนนะคะพี่ๆเป็นเหรียญทองแบบนี้นะคะเขาเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้ด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะจะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะเป็นพ.ศ. 2517 นะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้เป็นงานเลี่ยมกรอบแบบ3ห่วงแบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 29 นะคะรายการต่อไปนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 30 นะคะจะเป็น เหรียญนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆนี่นะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่นะพี่ๆเขาจะมาพร้อมเครื่องรางแบบนี้เลยนะคะ เรียมมาคู่กันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 30 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 31 นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้สวยๆแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ 31 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 32 นะคะจะเป็นพระกิ่งนะคะเนื้อเปียกทองของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆเป็นพระกิ่งพิมพ์2หน้านะคะใต้ฐานก็จะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 32รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 33 นะคะจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ห่างพวงนะพี่ๆเขาเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆขา นี่นะคะเนื้อเขาก็จะมีความนวลๆเงาๆตามที่พี่ๆได้รับชมกันเลยนะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ300 บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 33รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 34นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเป็นพ.ศ. 2478นะคะพี่ๆเป็นเหรียญที่ระลึกของหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะเขาอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญเปิดหน้าและเปิดหลังไปให้แบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ 34รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 35นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะเป็นพ.ศ. 2538นะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะด้านหลังก็จะเป็น กรมตำรวจ80 ปีนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้ด้วยรายการนี้เป็นรายการที่ 35รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 36นะคะจะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆเป็นพระเปื่อยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรเข้ามาเป็นเบอร์ได้นะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อของน้องก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะเบอร์โทรเป็น 093-270-1982 ID ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็น 093-270-1982 นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 36 นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 37จะเป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะพี่ๆใต้ฐานตรงนี้มีเลขโค้ดด้วยนะคะจะเป็นเลข 9 กับเลข 1นะพี่ๆเขาอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะเป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 37รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 38นะคะจะเป็นรูปหล่อ โบราณนะคะหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนติดต่อน้องเข้ามาแจ้ง EP แจ้งรายการน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 37นะคะพี่ๆรายการต่อไปเป็นรายการที่ 38นะคะจะเป็นเหรียญคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองไปให้แบบนี้ได้ไปแบบพร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานนะคะสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 38 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่39นะคะพี่ๆขา ขออภัยนะคะพี่ๆน้องอาจจะสับสนกับรายการเล็กน้อยนะคะรายการเมื่อกี้เป็นรายการที่39นะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่40นะคะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะคะเลี่ยมไปคู่กับตะกรุดแบบนี้ไปให้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่40รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่41นะคะจะเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกนะคะเป็นพ.ศ. 2532นะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่41รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่42นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆเขาอยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกไปให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะคะน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่42รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่43นะคะจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆนี่นะคะลองรับชมกันดูนะคะเลี่ยมกรอบไปให้อย่างเรียบร้อยและสวยงามเลยรายการนี้เป็นรายการที่43รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่44นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะพี่ๆน้องเปิดอยู่ที่รายการละ300 บาทเท่านั้นนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่44นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่45นะคะพี่ๆจะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆขาเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่45นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่46นะคะพี่ๆขาจะเป็น เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหลังยันสี่นะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆท่านใดที่ได้ไปน้องรับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะรายการนี้เป็นรายการที่46นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่47นะคะพี่ๆจะเป็นพระงั่งตาแดงนะคะเป็นพระเปลือยๆอย่างที่พี่ๆได้รับชมกันผ่านหน้าจอเลยนะคะพี่ๆขาถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปยังไงน้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 47นะคะพี่ๆรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 48 นะคะน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆจะเป็นพระหูยานกุลพบุรีนะคะเขาอยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกแบบนี้เลยนะคะจะเป็นงานเลี่ยมเลนแบบหนาๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 48รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 49 นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆขาด้านหลังก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะเลี่ยมกรอบไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะรายการนี้เป็นรายการที่ 49 นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 50 นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะจะเป็นเหรียญทองแดงลมควันนะคะพี่ๆเป็นพ.ศ. 2482นะคะพี่ๆเขาเลี่ยมคู่มากับตะกรุดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆตะกรุดก็จะแปะแผ่นทองไปให้ด้วยนะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 50 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 51นะพี่ๆจะเป็นบ่วงพญานาคนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยลองรับชมกันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรเข้ามาเป็นเบอร์ได้นะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 51 นะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 52 นะพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเป็นเหรียญเปลือยๆแบบนี้เลยเหรียญเขาสวยเหรียญเขาคมเหรียญเขาชัดนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 52รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 53 นะคะพี่ๆจะเป็นพระกิ่งห่มคุมนะคะเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นพระกิ่งห่มคลุมของโล5นะคะพี่ๆใต้ฐานก็จะมีรอยตัดแบบจางๆอย่างที่พี่ได้รับชมกันนะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 53รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 54นะคะพี่ๆจะเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะเป็นเหรียญฉลองของหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เป็นเหรียญอัปปาก้านะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 54รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 55 นะคะจะเป็นพระลอดเนื้อดินนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบฝังเพชรไปให้พร้อมสวมใส่และใช้งานน้องเปิดอยู่ที่รายการแบ่งปันรายการละ 300 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะหรือสะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยรายการนี้เป็นรายการที่ 55นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่56นะคะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะข้างๆก็จะเป็นไข่ปลานะคะพี่ๆขาข้างๆเหรียญตรงนี้นะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะอาจจะดูเก่านิดนึงเพราะว่าเริ่มขึ้นไข่แล้วนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่56นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่57นะคะพี่จะเป็นพระขุนแผนนะคะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆมีน้ำหนักนิดนึงนะพี่ๆลองรับชมกันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนติดต่อน้องเข้ามาแจ้ง EP แจ้งรายการน้องกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่57นะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่58นะคะจะเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะพี่ๆเขาอยู่ในงานถักลวดแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะสวยๆกันเลยนะคะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปยังไงน้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะคะรายการนี้เป็นรายการที่58นะคะพี่ๆรายการต่อไปเป็นรายการที่59นะคะน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญรุ่นเมตตามหานิยมพ.ศ. 2536นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่59รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่60นะคะพี่ๆจะเป็นสร้อยเสียนช้างนะคะพี่ๆขนาดความยาวก็24เซนติเมตรเลยนะคะพี่ๆได้ไปแบบพร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานนะคะเป็นสร้อยเสียนช้างนะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยสามารถเช่าซื้อเป็นของฝากของขวัญให้กับ คนในบ้านคนในครอบครัวได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่60นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่61นะพี่ๆน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นสมเด็จปกโพ9ใบนะคะเป็นพระเนื้อดินนะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมข้างๆเปิดหน้าเปิดหลังไปให้ด้านหลังจะเป็นสีวลีมวยผมนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่61รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่62นะคะนี้จะเป็นลูกอมนะพี่ๆตรงนี้ก็จะฝังตะกรุดเข้าไปให้ด้วยนะคะพี่ๆขาแปะแผ่นทองให้ด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่62รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่63นะคะพี่ๆจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขานี่นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานรายการนี้เป็นรายการที่63 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 64 นะคะจะเป็นสมเด็จหินหยกของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะพี่ๆสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อของน้องนะคะก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเลยเบอร์โทรและไลน์เป็น 093-270-1982 นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 64รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 65 นะคะอันนี้จะเป็นพระเนื้อชินนะคะพี่ๆขานี่นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้สวยงามแบบนี้เลยเนี่ยพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 65 นะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 66 นะคะพี่ๆจะเป็นเขี้ยวเสือแกะนะคะแกะเป็นรูปจิ้งจกตาแดงนะคะพี่ๆขานี่นะคะใต้ฐานเขาก็จะประมาณนี้เลยใต้ท้องเขานะคะพี่ๆพูดผิดพลาดประการใดนะคะน้องต้องขอกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 66 นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 67 นะคะจะเป็นตะกรุดนะคะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้เป็นงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 67 นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 68 จะเป็นพระปิดตาคุกลักถักเชือกนะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆขานี่ลองรับชมกันดูนะรายการนี้เป็นรายการที่ 68 นะคะพี่ๆขารายการต่อไปเป็นรายการที่ 69 นะคะพี่ๆจะเป็นสร้อยกะลาแกะนะคะพี่ๆขนาดความยาวก็ 24 เซนติเมตรพี่ๆจะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 69 นะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 70นะพี่ๆน้องขอเป็นรายการนี้เลยนะคะจะเป็นภาพถ่ายของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพระผงของขวัญนะคะของหลวงพ่อสดนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะน้องขออนุญาตปิดรายการที่ 70เป็นรายการสุดท้ายของ EP ที่ 88 นะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อของน้องนะคะยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเลยเบอร์โทรและไลน์เป็น 093-270-1982 นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ